สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel StyleLast นะฮะวันนี้เรามาอยู่กับ อี พี เรามาเริ่ม อี พี หนึ่งกันเลยนะฮะคิดว่า อี พี เนี่ยเนี่ยน่าจะถึง อี พี หนึ่งร้อยเลยก็ว่าได้นะฮะโอเคเรามาเริ่มต้นชีวิตกันเลยดีกว่าครับเริ่มต้นชีวิตกับคนที่ชื่อว่ากันน่าหรืออะไรเนี่ยกันน่า โลซิโนอะไรแหละ <coughs> กันน่าโลซิโนอะไรแหละ <coughs> โอเค เรามาเริ่มเลยนะฮะโอเคครับตอนแรกเราก็ต้องเล่นแบบเนี้ยเอออู้รถบริจาคจากแก๊งยากุซ่าเขาบอก เขาบอกว่ารถนี้มันบริจาคจากอ่าจากแก๊งอ่ายากุซ่าเนี่ย นะครับเขาก็มาคุยขยะเนี่ยอู้เราได้แต่ก่อนสิบเก้าก่อน นี่คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของ อ่า <coughs> อันนี้เนี่ยชื่ออะไรวะไม่รู้อะ อันดับแรกเนี่ยเราเข้ามาเนี่ยนะเราก็ต้องไปอ่าสวดมนต์ไหว้พระก่อนนะฮะโอเค มันก็ดีนะผมว่า แหม รถแบบอย่างเป็นพ่อค้าขายหมูอะเกิดมา ทำไมผมเป็นพ่อค้าขายหมู นี่ เริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ย รูสองอะตอนนี้ โอเค ไปแล้วกูไปแล้วกู ช่วยกูนี่ แม่ขี่รถขึ้นมาแบบเท่เนี่ยเป็นพ่อค้าขายหมู เนี่ยมีปืนด้วยสองนัดไอ้สัตว์ สวดมนต์เฮ้ยเฮียได้ไปกระแตกไอ้สัตว์ โหเฮียเนี่ย เนี่ยเริ่มต้นชีวิตใหม่เราก็ได้ไปกระแตกเลยนะฮะโอ้โหดีเนี่ยเริ่มต้นชีวิตนะฮะ <coughs> ใน อี พี เนี่ยในแบบของ อี พี เนี่ย คือแบบหน้าอ่าไงอะแบบของซีรีส์เนี่ยเขาเรียกว่าซีรีส์เนี่ย โอ้อะไรใครแม่งกดติดตามกูวะเนี่ยโอ้โห ในการที่ผมกำลังทำ อ่าโปรเจกต์อยู่เนี่ยมีคนกดติดตามด้วยเนี่ย มันค้างหรืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยจบเลยอย่างนี้ ไป เนี่ยตอนนี้เรากำลัง ไปสวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมก็มาขี่เยี่ยมเมืองอาโลก่อนเนี่ย โอ้เมืองนี้น่าสดใสเนี่ยน่าสนุกสนานเนี่ย เนี่ยเราก็มานี่ก่อนเนี่ย เราไปคุยขยะเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องไปอ่าสวดมนต์อ่าสวดมนต์ไหว้พระใช่ไหมสวดมนต์ไหว้พระเสร็จทีเนี้ยเราก็ต้องไป ขุดหาสมบัตินะฮะที่เกาะลับเทลนะฮะ โอเคโอ้ย แม่งรถระเบิดแล้วเนี่ย เราต้องชีวิตใหม่กับพ่อค้าขายหมู เดี๋ยวเรามาค้าขายหมูนะ <coughs> เราต้องไป อะไรวะเนี่ย เราเรียกว่าไป ขุดล่าสมบัติเนี่ยเผื่อจะได้ปลาฉลาม <laughs> มาค้าขายนะฮะ โอเคเนี่ยเนี่ย เราไปแบบโอ้ยเหี้ยรถใครวะ โอ้ยเหี้ยอย่างเท่สัส ลองขี่ดิรถแก๊งแล้วเนี่ย ขี่ได้นี่แหลมไปเลยเนี่ยเหี้ยขี่ได้ด้วยสัส แหลมเลยนะงี้โอ้สวยมากเนี่ยมีเทอร์โบให้ด้วย เหี้ยนะงี้จัดไป เจอกู เนี่ยขุดสมบัติได้อะไรโอ้ได้เงินเนี่ยโอ้ดีเนี่ย นี่เรามา <coughs> ขุดสมบัติเนี่ยเราก็ได้อะไรวะได้ประกาศเงินสี่ตัวเนี่ยแล้วก็ได้เงินมาห้าหมื่น หกพันเจ็ดร้อยสิบสองบาทเนี่ยโอเค นี่เรากำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ย ไปโอ้ดีนะอย่างนี้ โอ้ดีนะจังหวะ เจอกูเลยอย่างนี้ <coughs> นี่ฮะมันจะดีนะฮะว่า โอ้รถใครวะเนี่ยโคตรเท่เลยนะ นี่ใส่ในตัดได้ด้วยเฮีย โอเคเนี่ยนี่เราก็ต้องไปดูที่ ที่อู่เนี่ย นี่เรามา เพื่อที่จะเป็น เริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ย ใน อี พี หนึ่งของเราเองเนี่ยนี่คือ อี พี หนึ่งเนี่ย ของเราเองฮะ เจอกู กูได้รถสวยมาขี่เลยเนี่ยเฮีย รถใครก็ไม่รู้เนี่ยขโมยมาเนี่ยเฮีย ตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่ห้าหมื่น แปดแปดพันหกร้อยสิบสองบาทเนี่ยตอนนี้ หรือว่ากูขุดสมบัติได้เมื่อกี้บอกว่าเนี่ยห้าหมื่น แปดพันหกร้อยสิบสองบาทเนี่ย รถกูมันพังเนี่ย เนี่ย โอเค ไป เจอกูเนี่ยอย่างงี้ เหี้ยเจอกู เนี่ย คนก็ยี่สิบห้าคนเนี่ยตอนนี้ก็เวลาหกโมงสามสิบห้าแล้วเนี่ยดีนะ ดีนะอย่างงี้ มันก็จะดีๆหน่อยเนี่ยผมว่า ไป ผมก็มาเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ยที่พ่อค้าขายหมูเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็ไปสวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วนะฮะหรือไปคุยขยะหรือไปเอ่อ ยังไงอ่ะไป เอ่อล่าสมบัตินะฮะที่เกาะลับเทลนะฮะไว้เนี่ย หลักๆเลยในเซิร์ฟเวอร์นี่นะฮะเราต้องไปขุดแร่เนี่ยเพื่อจะนำแร่เนี่ยมาขาย ไปขุดแร่กันดีกว่า โอเคเราไปขุดแร่กันดีกว่านี่นี่นี่ นี่ฮะมันเล่นง่ายอยู่เนี่ยหรือว่ามันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันเล่นง่ายนะ เนี่ยเล่นก็สบายๆเนี่ยเรามาเริ่มชีวิตใหม่กันนะวันนี้ อี พี หนึ่งเนี่ย ผมก็ ไอ ดี ศูนย์นะตอนนี้ คนนอนยี่สิบสี่คนนะตอนนี้ทักทายก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ฮะผมไม่ได้มีนี่ผมยังไม่ได้เข้าแก๊งอะไรเลยนะตอนนี้ หารถแบบดีๆ ยิงกูเอาเนี่ยเหี้ยเหี้ยยิงกู ไอสัตว์เดี๋ยว กูเข้าเมืองก่อน ไอ้เหี้ยโอ้โหวิวห้านี่เข้าได้ไอ้เหี้ย ไม่ได้แล้วงี้หนีเงี้ยกู ไม่ยิงกู หนีก่อนไอ้สัตว์ไม่ฆ่ากูไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยกูเพิ่งเป็นผู้เล่นใหม่เนี้ยเหี้ยอย่าฆ่ากูไอ้สัตว์ โหดกันจังวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย ว่าพวกมึงโหดร้ายอย่างสัตว์ป่าขนาดนี้นะฮะ แม่ เหี้ยมันจะยิงกูเฉยไอ้สัตว์ เหี้ยทำไมพวกมึงโหดจังอ่ะโอ้โหเหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์ เนี่ยรถแต่งสวยมากนะตอนนี้ดีนะ ไม่รู้รถใครเหี้ยกูขโมยมาขี่เนี่ย ตอนนี้นะฮะ สัตว์ วันนี้ผมก็ขอขับรถขับรถเล่นดีกว่า ชมเมืองไปก่อน เจอกู นะ มันก็โอเคฮะสรุปว่าดีเลยนะฮะผมว่า เอ้า ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยนะอย่างงี้ โอ้แม่งกูตายเลย อย่างงี้จบแล้ว เหี้ยนี่ฮะ โอ้โหกูตายนะขับรถไปรับไอ้ไปชนนะฮะเหี้ยกูโคตรโง่เลยสัสเอ้ย กูไม่เป็นพ่อค้าขาหมูแล้วกูเป็นใครวะเนี่ยดีนะนี่ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ แม่งเลยสัตว์เจอกู เฮีย เนี่ย เอ้า เข้าแก๊งเด็กใหม่ อู้มันมีแก๊งเด็กใหม่ให้เข้าด้วยเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ย เราสามารถเข้ากล้าอ่าทุยเราสามารถเข้าได้ทุกแก๊งนะในนี้เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะมาเข้าแก๊งเด็กใหม่เนี่ยใน อี พี หน้าแล้วกัน โอเคฮะ ยังไง อี พี นี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้เนี่ยในการเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ย โอเค แต่ว่ายังไงผมก็ ขอให้กด sub ด้วยเนี่ยหรือชอบเนี่ยขอให้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและที่สำคัญนะฮะขอให้กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกดกระดิ่งด้วยนะ เพราะว่าเราจะมี stream ด้วยเนี่ย stream สดนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเนี่ย โอเค see you again goodbye จุกกู อู้ bye bye ฮะ